พระพุทธจอมปราชญ์เป็นศาสดา ต้นศาสนา สอนประชา ทั่วไป
ท่ามกลางเปลวแดดที่แผดเผา เร่าร้อนดุจเปลวไฟ มันจงใจแต่งแต้มลวดเชื่อมหลอมละลายเหล็กกล้า ให้กลายเป็นโครงหลังคา Ubosot ที่งดงาม นามว่าวัดกุสาวดี อีกไม่กี่เพลาจะตระหง่านกลางกั้น พายุฝนลมแดดที่แผดเผา ให้ร่มเงาแก่ภิกษุสามเณรได้หลีกเร้นบำเพ็ญธรรม สร้างบทนี้มีอานิสงส์สูงล้ำ นำตนให้พ้นทุกข์สุขสำราญนิพพานเทิน Ubosot เป็นวิหารทานอันเลิศ ก่อเกิดสังฆกรรมสำคัญสุด ดุจเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า ผู้เลิศที่สุดในโลก เจริญที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก อานิสงส์นับประมาณมิได้ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้าง Ubosot ณ วัดกุสาวดี ตำบลกลันโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการก่อสร้างโครงหลังคา
พระสงฆ์ทายาทพระศาสดา สืบศาสนา เทศนา ทั่วไป เนื้อนาบุญดีปราณีเตือนจิตฝึกใจ น่าบูชากราบไหว้ เป็นไทยพบใหม่ไม่มี